คู่มือวิธีการใช้งานเครื่องยิงตะปูคอนกรีตไร้สายของ OSUKA OCCN เก้าสี่สี่ ครับ วิธีการใช้งานเครื่องยิงตะปูนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับเราก็จะทำการใส่แบตเตอรี่เข้าไปกับตัวเครื่องนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่ครับวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่สองนะครับจะเป็นวิธีการใส่ดอกตะปูนะครับ เข้าไปกับแมกกาซีนของตัวเครื่องยิงตะปูนะครับ วิธีการใส่นะครับเราก็จะทำการใส่เข้าไปในช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยครับผม ใส่เข้าไปให้สุดนะครับ แล้วก็จะมีสลักตรงนี้นะครับ เราบีบนะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับ แล้วเราก็ทำการปล่อย แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการล็อกดอกตะปูไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วิธีที่สามนะครับจะเป็นวิธีการใส่หัวยิงดอกตะปูเข้าไปนะครับผม วิธีการใส่นะครับ เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ เราสามารถหมุนใส่เข้าไปได้เลยครับผม จะเป็นหัวยิงดอกตะปูธรรมดา หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นหัวยิงแบบก้ามปูก็ได้นะครับ เพียงแค่ถอดออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวยิงก้ามปูนะครับ นี่ครับผม ตรงหัวนะครับเราสามารถปรับได้นะครับ ว่าจะอยู่ในระยะการยิงแบบไหนนะครับ เพียงแค่บิดไปมาแบบนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นขั้นตอนที่สี่นะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการปรับความลึกตื้นของดอกตะปูนะครับผม การปรับไปทางขวาเนี่ยครับจะทำให้ดอกตะปูนะครับ ตื้นนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ดอกตะปูเข้าไปลึกๆนะครับเราก็จะทำการหมุนซ้ายตรงนี้นะครับ หมุนเข้ามาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ให้สุดเลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เวลาการใช้งานดอกตะปูก็จะเข้าไปสุดเลยนะครับผม วิธีต่อมานะครับจะเป็นวิธีการเปิดใช้งานนะครับผมนี่ก่อนการใช้งานนะครับ เราต้องมากดปุ่มตรงนี้ทุกรอบนะครับ ให้ขึ้นเป็นปุ่มสีเขียวแบบนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการใช้หัวตรงนี้ครับ ยิงเข้าไปกับตรงผนังแบบนี้ได้เลยนะครับผมพอยิงเข้าไปแล้วนะครับเราก็ทำการกดไกตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับถ้าตรงหัวนะครับ ถ้าตรงหัวไม่มีอะไรกดเลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะไม่ทำงานเลยนะครับผมเราต้องกดเข้ากับชิ้นงานก่อนนะครับ ให้เข้าไปอย่างนี้นะครับ ถึงจะกดยิงดอกตะปูออกมาได้นะครับ วิธีต่อมานะครับ หลังจากที่เราใช้งานไปแล้วนะครับ ดอกตะปูมีการติดขัดอยู่ข้างในนะครับ วิธีการแก้ก็ง่ายมากๆเลยครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ตัวสีแดงนะครับ เราก็ทำการปลดมาเลยครับผม จากที่เราคลายน็อตออกมาแล้ว ตัวนี้ก็จะหลุดออกมานะครับผม แล้วเราก็มาดูนะครับว่าข้างในเนี่ยดอกตะปูติดอยู่ตรงไหน เราก็สามารถเคลียร์ออกได้เลยครับ วิธีการใส่ก็เหมือนเดิมเลยครับ เราแค่ยึดตรงแมกกาซีนนะครับ เข้าไปกับตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้ตัวสีแดงเนี่ยครับ ขันเข้าล็อกเข้าไปข้างในนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นวิธีการแก้ไขเวลาดอกตะปูเข้าไปติดในตรงรางแมกกาซีนนะครับ วิธีต่อมานะครับ หลังจากที่ตัวเครื่องใช้งานไปนานๆแล้วเห็นรู้สึกว่าตัวเครื่องมันเบาลงนะครับ เราสามารถเติมลมเข้าไปได้นะครับผม เป็นการเติมแรงดันไปให้กับตัวเครื่องยิงตะปูนะครับ แล้วก็จะใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ที่เขามีไปให้ในกล่องนะครับ เนี่ยครับ มาขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ เนี่ยครับ หลังจากที่เราถอดถอดมาแล้วนะครับเราก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ วิธีการเติมแรงดันลมนะครับเราก็จะมีตรงนี้ครับแล้วก็ทำการคลายตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เติมลมเข้าไปได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับจะมีช่องเติมแรงดันลมอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับสามารถเติมได้ตั้งแต่ เก้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ เลยนะครับผมหลังจากที่เราเติมถึงค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ แล้วเราก็ทำการปิดเหมือนเดิมนะครับ วิธีการประกอบกลับนะครับก็จะเหมือนเดิมเลยครับประกบกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ยางรองแหวนนะครับแล้วก็ตัวสกรูนะครับ ขันเข้าไป เพียงเท่านี้นะครับตัวเครื่องยิงตะปูของเรานะครับก็จะกลับมามีความแรงเท่าเดิมแล้วนะครับผมและนี่นะครับก็คือวิธีการใช้งานเครื่องยิงตะปูคอนกรีตไร้สายของ OSUKA OCCN เก้าสี่สี่ ครับ